สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Bike Inspire ช่องที่นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การทหารและเทคโนโลยียานเกราะจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถถังระดับกลางที่มีบทบาทสำคัญในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และกลายเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนารถถังรุ่นใหม่ในสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ T25 Medium Tank รุ่นปี 2026 พื้นฐานของ T25 Medium Tank T25 Medium Tank เป็นรถถังต้นแบบของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ที่เริ่มพัฒนาขึ้นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งในปี 2026 นี้มีการนำแนวคิดของ T25 กลับมาวิเคราะห์และพัฒนาใหม่เพื่อใช้ในการฝึกและศึกษายุทธวิธีด้านการรบแบบยืดหยุ่น ด้วยน้ำหนักระดับกลางทำให้ T25 ได้รับความสนใจในฐานะรถถังที่ผสมผสานระหว่างอำนาจการยิง ความเร็วและความคล่องตัวได้อย่างลงตัว ต้นกำเนิดและการพัฒนา ต้นกำเนิดของ T25 เริ่มจากความต้องการของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการแทนที่ M4 Sherman ซึ่งเริ่มล้าสมัย T25 ถูกออกแบบโดยการนำแชสซีของ T23 มาใช้ร่วมกับปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับปืนขนาด 75 มิลลิเมตร หรือ 76 มิลลิเมตร ที่ใช้ในรถถังรุ่นก่อนหน้านั้นจุดเด่นคือระบบป้อมปืนหมุนได้รวดเร็ว และระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำ การกลับมาของ T25 ในปี 2026 ในปี 2026 นี้กองทัพสหรัฐอเมริกาได้มีการนำข้อมูลและแบบจำลองของ T25 กลับมาศึกษาอีกครั้งโดยปรับใช้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายระบบเกราะแบบคอมโพสิตและระบบขับเคลื่อนไฮบริดซึ่งทำให้ T25 กลายเป็นรถถังต้นแบบในการฝึกสอนนักเรียนทหาร และใช้ทดสอบแนวคิดทางยุทธศาสตร์ใหม่ๆ สมรรถนะและการใช้งาน แม้จะไม่ถูกนำไปใช้ในสนามรบโดยตรงในปี 2026 แต่ T25 ยังคงเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่โดดเด่น ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 50 กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะยิงของปืนหลักอยู่ที่ประมาณ 2,500 เมตร พร้อมระบบป้องกันต่อต้านระเบิดและกระสุนเจาะเกราะที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง รูปลักษณ์ที่ดุดันและมีน้ำหนักไม่เกิน 40 ตันทำให้เหมาะสมกับการฝึกปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรบเบาและทางอากาศ จุดแข็งของ T25 ความสมดุล ผสมผสานระหว่างพลังยิงความเร็วและเกราะป้องกันได้อย่างลงตัว ความยืดหยุ่น เหมาะสำหรับหลากหลายรูปแบบการรบ ทั้งพื้นที่เปิดโล่งหรือป่าเขา ต้นทุนต่ำ เมื่อเทียบกับรถถังหนักระดับ M1 Abrams ทำให้สามารถผลิตและใช้งานในระดับฝึกซ้อมได้ง่าย เป็นต้นแบบที่ดี ใช้ในการออกแบบระบบของรถถังยุคใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อจำกัดและคำวิจารณ์ แม้ T25 จะได้รับคำชมเรื่องการออกแบบและการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ แต่ข้อจำกัดของมันก็มีเช่นกันเช่นขาดระบบป้องกันแบบ active เหมือนรถถังยุคใหม่ และการบรรทุกกระสุนยังใช้ระบบกึ่ง manual ทำให้ยังไม่สามารถเทียบเท่ารถถังระดับแนวหน้าได้อย่างเต็มที่ บทสรุป T25 Medium Tank ในปี 2026 อาจไม่ใช่รถถังที่ประจำการอยู่แนวหน้าในสนามรบ แต่ด้วยบทบาทในการฝึกอบรมการทดลองทางวิทยาการและการพัฒนาระบบต้นแบบมันยังคงมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีที่สำคัญ รถถังรุ่นนี้ยังสะท้อนถึงแนวคิดขององค์การพัฒนายุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการออกแบบการใช้งานและการตอบสนองต่อภัยคุกคามในอนาคต ปิดท้ายจาก The Bike Inspire หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถถัง ยานเกราะหรือเทคโนโลยีทางการทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง The Bike Inspire เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังในมุมมองที่เข้าถึงง่าย และน่าสนใจมากยิ่งขึ้น